สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่อง karnda พาลุยพากินค่ะ คลิปนี้กานดาจะพามาทำอะไรเนาะได้สับปะรดมาสามลูกนะคะ นี่สดๆเลยค่ะ เขาเพิ่งตัดมาจากสวนเลยนะคะ สับปะรดของแม่ค่ะ สับปะรดแม่ค้าค่ะ ไม่ใช่แม่เรานะคะ ได้มาสามลูกวันนี้เราก็จะนำมาล้างค่ะ จะทดลองอีกแล้ว สายทดลอง กานดาสายทดลองนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ อยากรู้ว่าจะทำอะไรแล้วก็กินได้จริงไหม ดูให้จบคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการล้างก่อนนะคะ ล้างไม่ได้ค่ะเกะกะ ตรงหัวเขานะคะ ต้องตัดออกก่อน วันนี้จะลองมาทำเบียร์สับปะรดค่ะทุกคน เบียร์สับปะรดหรือว่าที่เขาเรียกว่าเทปาเช่ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องอุ้ยต้องตัดนะคะ ต้องตัดหัวนะคะ ออกเสร็จแล้วเราก็จะนำมาล้าง นี่ส่วนที่เราตัดออกตรงนี้นะคะ อย่าทิ้งค่ะทุกคน อย่าทิ้งนะคะนำไปปลูกนะคะนำไปปลูกไว้ก็จะสามารถเกิดเป็นต้นขึ้นมาแล้วก็มีลูกให้เรากินด้วยค่ะ คราวหลังจะได้ไม่ต้องซื้อเขากินนะคะ เนี่ยเนี่ยเอาไปปลูกไว้นะ วันนี้ได้มาสามหัว อันดับแรกเราก็จะล้างก่อนค่ะ เพราะว่าส่วนที่เราจะใช้ก็คือส่วนเปลือกของเขานะคะ เป็นการแบบว่า ไม่ให้เสียของเลยนะคะ ทำเมนูนี้เนาะทำเครื่องดื่มชนิดนี้นะคะ ก็คือไม่ไม่เสียของเลย ทุกส่วนนะคะใช้ได้หมดเลย เนื้อเราก็จะนำไปกินได้ แล้วก็ส่วนที่เราจะนำไปหมักก็คือจะเป็นเปลือกนะคะ เปลือกแล้วก็แกนของสับปะรดที่ปกติแล้ว เวลาเราปอกนะคะ เราปอกเปลือกแล้วเราก็จะนำไปทิ้งใช่ไหม แต่คราวนี้เราจะไม่ทิ้งค่ะ หั่นหัวหั่นท้ายเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เทปาเช่เนี่ยสามารถใช้ผลไม้อื่นแทนก็ได้นะคะ อย่างเช่นแอปเปิลค่ะ แอปเปิลก็ใช้ได้นะทุกคน ส่วนผสมที่มีผลไม้เป็นหลักนะคะ เทปาเช่จึงมีเครื่องดื่มที่มีวิตามินสูงค่ะ อีกทั้งกระบวนการหมัก ที่ทำให้เกิดจุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์โปรไบโอติกค่ะ นี่สาระก็มานะทุกคน นี่ๆเราจะหั่นแบบนี้นะคะ หั่นแบบนี้ จุลินทรีย์โปรไบโอติกนะคะ ที่ที่มีประโยชน์ต่อระบบทางเดินอาหารด้วยค่ะ นี่ทุกคนสาระก็มานะคะ karnda จะไม่ใส่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะ เดี๋ยว karnda จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ มีความรู้สึกว่าหั่นเป็นชิ้นเล็กดีกว่านะ ไม่รู้สิแล้วแต่ใครจะทำนะคะ แต่ karnda จะลองทำแบบนี้เนาะ สายทดลองค่ะ สายทดลอง ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ทำได้เลยเนาะ เป็นเครื่องดื่มที่มีวิตามินสูงนะคะ ก็ใช้เวลาหมักแค่สามวันค่ะทุกคนเนาะ หั่นเสร็จแล้วนี่โหลที่เราเตรียมไว้ค่ะ เราก็จะนำใส่ไปในโหลเลย ก็มือสดๆอีกแล้วนะคะ karnda มือสดๆอีกแล้วค่ะ ทำอะไรก็มือสดๆนะคะ ทำกินเองเนาะ ไม่รู้แหละว่าจะใช้ได้จะกินได้หรือเปล่า วันนี้จะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวค่ะ ไม่มีน้ำตาลทรายแดงนะคะ ในครัวเห็นแต่เห็นมีแต่น้ำตาลทรายขาวก็เลยจะจัดนี่เลย ความจริงเทน้ำตาลลงไปในโหลก็ได้นะคะ แต่ว่า karnda ก็กลัวเขาจะละลายช้าเนาะ ก็เลยจะเทลงไปในกระมังแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเทน้ำลงไปนะคะ น้ำสะอาดนะคะทุกคน น้ำดื่มน้ำสะอาดค่ะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาคน ให้น้ำตาลเขาละลาย คนค่ะ ให้น้ำตาลละลายให้หมดเลยเนาะ เวลาเราเทลงไปแล้วจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงว่าน้ำตาลละลายหรือยังนะคะ เสร็จแล้วนำมาเทใส่สับปะรดที่เราเตรียมไว้ในโหลเลยค่ะ ก็ เครื่องดื่มชนิดนี้นะคะ เทปาเช่เนี่ย หรือว่าเบียร์สับปะรดเนี่ยนะคะ เราจะหมักแค่สามวันนะทุกคน รวดเร็วทันใจดีไหมคะ รวดเร็วทันใจนะคะ เขาบอกมาว่าอร่อยนะ เราต้องลองค่ะทุกคน ใครที่ปอกสับปะรดแล้ว มีเปลือกสับปะรดนะคะ ลองทำเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยเนาะ ใช้แค่เปลือกสับปะรด แกนสับปะรด แล้วก็น้ำตาลเองค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ เขย่าเขย่านิดนึงก็ได้ค่ะ ให้เขาทั่วเนาะ ให้เขาแบบว่าโดนน้ำตาลให้ทั่วทุกชิ้นนะคะ นี่เอาหนังยางรัดไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ ให้อากาศเขาออกนิดนึงเนาะ รัดไว้ ถ้าเกิดเราใช้ไอ้ตัวล็อกอ่ะ มันจะแน่นเกินเกินไปนะคะ แต่ใครจะล็อกไว้ก็ได้นะคะ ได้เวลาแล้วค่ะ หลังจากที่เราหมักสับปะรดนะคะ เราทำการหมักไว้นะ สับปะรดกับน้ำตาลนะคะ karnda ใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ ใครมีน้ำตาลทรายแดงก็ใส่น้ำตาลทรายแดงก็ได้ สีของเขาก็จะเข้มกว่านี้นะคะ ถ้าเราใช้น้ำตาลทรายแดงเนาะ มา เรามาทดลองกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเรากรอกใส่ขวดก่อนนะ เนี่ยหมักได้แบบนี้แล้ว ให้กรอกใส่ขวดนะคะ อุปกรณ์ของเราค่ะ มีที่กรองด้วยนะ กรอกใส่ขวดแล้วก็หมักต่ออีกสี่วันนะคะ อีกประมาณสี่วันนะคะ แล้วก็ออกมากินนะทุกคน เอาแล้วนะ เราก็จะทำการกรอกใส่ขวดนะคะ ทำยังไงดี ทำยังไงดี กรอกเบาๆนะคะ เขา เขามีเศษสับปะรดอยู่ ก็อาจจะทำให้น้ำไหลลงช้านิดนึง นี่เห็นไหมทุกคน ค่อยๆกรอกไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะกรอกเอาแต่น้ำ กรองเอาแต่น้ำเขานะคะ กรองเอาแต่น้ำเขา แล้วเราก็จะ หมักต่ออีกสี่วันนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ น้ำก็จะออกใสๆนิดนึงนะ เพราะว่า karnda ใช้เป็น น้ำตาลทรายขาวเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองชิมหน่อย ขอลองชิมก่อนละกัน ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่นิดเดียวพอ แค่นี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วนี่ก็คือน้ำสับปะรดนะคะ นี่ที่เราหมักไว้นะคะ เป็นกระปุกกระปุกแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ จับไม่ได้ นี่ค่ะ ที่เราดองไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองกินนะคะ ลอง ลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะ ชิมดูค่ะ อืม มีความหวานแล้วก็เปรี้ยวนิดๆค่ะ แล้วก็มีแอลกอฮอล์ด้วยทุกคน มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ อืม อร่อย สุดยอด อร่อยค่ะทุกคน สรุปแล้วคือแบบ ถูกใจนะคะ ถูกใจ อร่อยมากๆเลย อืม อร่อย นี่ถ้าเราหมักต่อไปอีกสี่วันนะคะ เขาก็จะมีแอลกอฮอล์ ฤทธิ์แอลกอฮอล์ก็จะเพิ่มขึ้นอีกเนาะ รสชาติของเขานะคะ ก็จะคล้ายกับ คล้ายๆกับที่เรากินสาโทอ่ะทุกคน นี่ค่ะ น้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครใส่น้ำตาลทรายแดงอ่ะ น่าจะแบบว่าสีจะเข้มกว่านี้อีกนิดนึงเนาะ โอเค ทุกคนสรุปแล้วโอเคนะคะ เยี่ยมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์นะคะ แชร์ไปให้คนอื่นดูด้วยนะคะ แล้วก็ลองทำดูนะคะว่ามันจะอร่อยจริงไหม แต่ karnda การันตีว่าอร่อยค่ะ เพราะว่าทดลองแล้วนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ